มาดูมาตรการการช่วยเหลือเยียวยานะคะสำหรับแรงงานนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุหม้อต้มน้ำนะคะในโรงงานนะคะย้อมผ้าระเบิดที่จังหวัดสมุทรปราการด้วย โดยล่าสุดเองปลัดกระทรวงแรงงานนะคะได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็สั่งให้เยียวยาแล้วก็จ่ายเงินชดเชยตามสิทธิ์ให้กับแรงงานทั้งชาวไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วย ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุหม้อต้มน้ำโรงงานย้อมผ้าระเบิดด้วยนะคะ ขณะที่เจ้าของโรงงานก็พร้อมรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ ซึ่งภาพนี้นะคะเป็นสภาพความเสียหายของโรงงานย้อมผ้าบริษัทวงพสิทธิ์การพิมพ์จำกัดค่ะในพื้นที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการหลังจากเกิดเหตุหม้อต้มน้ำแรงดันสูงขนาดใหญ่หรือว่าบอยเลอร์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สาม เมตร สูง ห้า เมตร ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงภายในโรงงานทำให้โครงสร้างอาคารพังลงมาเครื่องจักรอุปกรณ์รวมทั้งรถบรรทุกที่จอดในโรงงานบางส่วนได้รับความเสียหายอย่างหนักแรงระเบิดยังทำให้บ้านที่แบ่งเป็นห้องเช่าในชุมชนคลองกลาวนที่อยู่ติดกับโรงงานได้รับความเสียหายทั้งหลังแล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสอง คนเป็นชาวเมียนมา สิบแปด คนแล้วก็คนไทยอีก สี่ คนเบื้องต้นนางสาววัชรานาราภักดีกุลผู้เช่าโรงงานแห่งนี้ต่อจากนายทุนชาวอินเดียยืนยันว่าจะดูแลรับผิดชอบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดรวมทั้งจะให้ความช่วยเหลือสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายด้วยซึ่งประเมินความเสียหายครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท และก็คาดว่าสาเหตุหม้อต้มน้ำระเบิดอาจเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร โดยทางพันตำรวจเอกปรีชาเอี่ยมนุ้ยหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวน ทรงคุณวุฒินะคะสภ.เมืองสมุทรปราการประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุการระเบิดอย่างละเอียดทางด้านของกระทรวงแรงงานเองนายจิรศักดิ์สุคนธชาติปลัดกระทรวงแรงงานและนายเตง นายเลขาธิการทูตด้านแรงงานเมียนมาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยปลัดกระทรวงแรงงานได้สั่งหน่วยงานในสังกัดให้เร่งเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งแรงงานชาวไทยและก็ชาวต่างด้าวด้วยที่ถูกกฎหมายโดยผู้บาดเจ็บขณะทำงานจะได้ค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงในอัตรา สี่หมื่นห้าพัน ถึง สามแสน บาทรวมทั้งค่าชดเชยตามพระราชบัญญัติกองทุนทดแทนด้วยส่วนผู้บาดเจ็บนอกเวลาทำงานจะได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นอกจากนี้ยังได้เข้าเยี่ยมอาการของผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ สิบห้า คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส ห้า คน โดยเฉพาะผู้บาดเจ็บคนหนึ่งซึ่งแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ามีอาการปอดฉีกค่ะ